น้ำจะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ น้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ
นี่ฮะกิติขับรถนี่จำรถกิติได้ไหมครับสีดำ
พวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านได้นะคะน้ำที่เหลือในมีอาสามาเก็บนะคะ
ป้ายทะเบียนผอพึ่งต่อเต่าห้าหกแปดสี่สงขลา จอดอยู่นี่ฮะไม่ได้ล้างเลยครับ จอดรถไม่ได้ล้างเลยนี่รถเห็นไหม ป้ายทะเบียนห้าหกแปดสี่ฮะออกไว้หลายครั้งแล้วครับแต่ไม่ยอมถูกสักที <laughs> โอเคครับนะฮะ
น้ำใส่ไปเป็นสิริมงคลนะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ
ก็ถ่าย ถ่ายเป็นหลักฐานหน่อยนี่ อ่าเดินข้างในบ้างข้างนอกบ้างฮะต่อไปจะเดินข้างหลังแล้วครับไม่เดินหน้านะฮะ <laughs> เข็ดจนตายแล้วครับ โอ้โหหลวงตาไปไวมากครับท่านผู้ชม กิติไปไม่ไหวแล้วครับ
แต่น้ำไม่เป็นสิริมงคลนะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะยกถูกพอแล้วนะคะแล้วที่เหลือตั้งไว้เดี๋ยวมีอาสาไปเก็บให้ใหม่ค่ะแกะได้เลยค่ะแกะได้เลย
นู่นไปนู่นแล้วฮะหลวงตาไปนู่นแล้ว ครับอ่ะดูบรรยากาศตามหลังบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ คนเยอะ คนเยอะช่วงเช้าอากาศดีบรรยากาศดี นะครับ บรรยากาศดีช่วงเช้า
แกะได้นะคะ
ภาพอาจจะสั่นๆนะครับเพราะเดินด้วยถือไปด้วยและอีกอย่างมันไม่ได้ไม้นะที่ใช้นะมันไม่ได้กันสั่น ก็ขอบคุณทุกคนครับที่กดติดตามครับ อย่างที่บอกว่าช่องน้องใหม่ช่องเล็กๆช่วยกดติดตามหน่อยครับยังไม่ผ่านเกณฑ์ YouTube เลยครับ
แกะได้สักขวดสองขวดเดี๋ยวที่เหลือมีอาสาเก็บนะคะ พวงมาลัยกลับไปบูชาที่บ้านได้เลยค่ะ น้ำแกะได้นะคะสักขวดสองขวดนะคะเดี๋ยวที่เหลือมีอาสามาเก็บนะ
น้ำติดมาด้วยเหรอ
แกะน้ำไปเป็นสิริมงคลได้นะคะ
อ่าอันนี้เราอยู่ที่อำเภอธวัชบุรีนะครับ
แกะน้ำไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำในแพ็คแกะได้เลยนะคะ
จังหวัดร้อยเอ็ดอยู่นะครับ ก็หลวงตาเดินธุดงค์ไปอำเภอโพนทอง อ่ามุ่งหน้าสู่นู่นนะฮะ จุดหมายปลายทางของบ้านของหลวงตานะฮะจำวัดที่หลวงตาจำวัดก็คือ นะฮะจังหวัดนครพนม
เปลี่ยนน้ำเป็นสิริมงคลได้นะคะ น้ำในแพ็คแจกได้เลยค่ะสักขวดสองขวดนะคะ ระวังรถลูกระวังรถระวังรถระวังรถ